มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Minland Channel นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ขอขอบพระคุณทุกยอดเลยนะคะสำหรับ donate เข้ามานะคะทางกรุงเทพนะคะ ก็มียอด หนึ่งร้อยกับเจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ช่องทาง True Money นะคะทำสำหรับทุกๆยอดเลยนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาฟังกันต่อนะคะ กับ อี พี ที่สองของวันนะคะ ตอนที่ สี่ร้อยเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ ก็ บางคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าถึงอ่านไปไกลแล้วก็ยังกลับมาฟังอะไรอย่างนี้นะคะ แบบว่า เป็นอะไรที่อ่านแล้วชื่นใจมากเลยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวตอนนี้เรากลับมาฟังกันต่อเลยนะคะ กับ Super God จีนค่ะ ฮานเซินเรียก Golden Growler ออกมาขี่ ในขณะที่ Golden Growler วิ่งไปด้วยความเร็วสูง ฮานเซินก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมรอบๆเขาเกือบจะเป็นภาพเบลอๆ เนื่องจากมันวิ่งได้เร็วมาก แต่ถึงมันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หานเซินที่อยู่บนหลังกลับไม่ได้รับแรงกระแทกหรือแรงสั่นสะเทือนเลย ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง หานเซินก็กลับมาถึง Steel Armor แล้ว ซึ่งปกติแล้วจะต้องใช้เวลาเดินทางเป็นวันๆ ถ้าใช้สัตว์ขี่ตัวอื่น และนี่ก็ยังไม่ใช่ความเร็วสูงสุดของเจ้า Golden Growler ด้วย ฮานเซินรู้สึกพอใจมาก ด้วยความเร็วของ Golden Growler และตำแหน่งที่อยู่ของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่เขาได้มาจากหนิงเยี่ย เขาสามารถไล่เก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้ในเวลาอันสั้น ดังนั้นในไม่ช้านี้เขาต้องเตรียมตัวสำหรับการวิวัฒนาการแล้ว แม้หานเซินจะอยากออกไปไล่ล่าพวกมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดทันที แต่เขาก็ต้องหยุดความคิดนั้นเอาไว้ เพราะว่าเขาต้องกลับไปสอบปลายภาคให้เสร็จก่อน ซึ่งมันจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะได้ยศอะไรหรือได้ตำแหน่งอะไรตอนเรียนจบ เนื่องจากมันมีผลกับอนาคต เขาจำเป็นต้องพักการเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดไว้ก่อน จนกว่าเขาจะได้เข้ากองทัพและเรียนจบ หลังจากกลับมาที่เมืองแล้ว หานเซินก็ติดต่อหลินเป้ยเฟิง ซึ่งเขาเคยสัญญากับหลินเป้ยเฟิงเอาไว้ ว่าเขาจะขายชุดเกราะแฟนทอมแอนเลือดศักดิ์สิทธิ์ให้ถ้าเกิดเขาไม่ใช้มันแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็แทบไม่ได้ใช้มันเลย หลินเป้ยเฟิงดีใจมากที่จะได้ชุดเกราะแฟนทอมแอนเลือดศักดิ์สิทธิ์มาครอบครอง ยังไงเขาก็ยังต้องใช้เวลาอีก สองสาม ปี กว่าจะเก็บ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ครบ ดังนั้นเขาสามารถใช้เกราะนี้ได้อีกนาน และนอกเหนือจากการใช้งานแล้ว หลินเป้ยเฟิงก็ชอบที่มันดูงดงาม แม้จะเอามาตั้งโชว์เฉยๆ เขาก็ยินดีที่จะจ่าย ฮานเซินไม่ได้รับเงินสดมาจากหลินเป้ยเฟิง แต่เขาขอให้หลินเป้ยเฟิงรวบรวมเนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์มาให้ ฮานเซินจะได้เก็บ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ให้ครบสักที เพราะตอนนี้เขายังมีอยู่แค่ แปดสิบห้า Geno Point ในตอนนี้ฮานเซินไม่มีเวลาไปล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ขนาดแผนการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอด เขายังคงต้องพักไว้ก่อน หลินเป้ยเฟิงบอกว่าหานเซินอาจจะต้องรอนานหน่อย ซึ่งหานเซินก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร เพราะเขาต้องใช้เวลาในตอนนี้เตรียมตัวสอบปลายภาค และเตรียมตัวสำหรับการเข้ากองทัพ ดังนั้นเขาต้องอยู่ที่ Steel Armor ไปอีกพักใหญ่ๆ มอนสเตอร์ที่เหมือนนกฟีนิกซ์ตัวนั้นอยู่ใกล้ Steel Armor มากที่สุด เราจะไปฆ่ามันเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามีเวลา ถ้าเราให้ Holy Angel ใส่ชุดเกราะขั้นสุดยอด หล่อนก็น่าจะทนไฟของมันได้ ถ้าเราโชคดีได้วิญญาณอสูรของมันมาก็จะยิ่งดี ฮานเซินคิด เมื่อฮานเซินกลับไปที่เหยี่ยวดำ รูมเมททุกคนก็อยู่ที่หอพักพอดี ปกติมันยากมากที่พวกเขาจะมาอยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้ เพราะส่วนมากทุกคนจะมีธุระของตัวเองใน God Sanctuary ทั้งนั้น เมื่อพวกเขาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง พวกเขาก็เลยชวนกันไปร้านอาหาร เซิน นายมีแผนที่จะไปไหนต่อหลังเรียนจบน่ะ ซื่อจื้อคังถามฮานเซินในขณะที่เอาแขนข้างหนึ่งโอบไหล่ของฮานเซินเอาไว้ ฉันจะให้ เอ ไอ เป็นตัวตัดสินน่ะ ฮานเซินตอบ ถึงฮานเซินจะต้องการไปทำงานบนยานลำเดียวกับจีเหยียนหลัน แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจีเหยียนหลันอยู่บนยานลำไหน และเขาก็ไม่มีเส้นสายมากพอที่จะไปที่นั่นด้วย ยังไงฮานเซินก็ไม่ได้คิดจะยึดอาชีพทหารไปตลอดชีวิต เขาแค่จะรับใช้กองทัพตามเกณฑ์ที่กำหนด ในเมื่อเขาไปหาจีเหยียนหรันไม่ได้ ไม่ว่าจะถูกส่งไปที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันในความคิดเขา แต่ยังไงก็ขออย่าให้ถูกส่งไปรบแนวหน้าก็พอ แต่ถึงเขาจะถูกส่งไปแนวหน้า เขาก็เป็นระดับผู้บังคับบัญชา เนื่องจากเขาติดยศนายพันและจบจากโรงเรียนทหารที่มีชื่อเสียง ซึ่งก็ไม่น่าจะเสี่ยงอันตรายอะไรมาก ที่สำคัญการที่เขาเป็นหัวหน้าหน่วยพิเศษ เอ ไอ ก็จะใช้มันร่วมพิจารณาด้วย ทำให้เขาถูกส่งไปในหน่วยงานที่น่าจะได้ทำงานสบายๆ แน่นอนว่าเขาสามารถใช้เส้นสายที่มีในการขอไปทำงานในหน่วยงานต่างๆได้ แต่สำหรับฮานเซินหน่วยงานไหนๆก็เหมือนกัน เขาแค่จะอยู่ให้ครบกำหนดเลยไม่จำเป็นต้องเสียเวลาใช้เส้นสาย สี่หนุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับความฝันของตัวเองและความทะเยอทะยาน พวกเขาไม่ได้กลับไปที่หอพักจนกระทั่งเที่ยงคืน ฮานเซินแทบจะไม่มีเวลาได้สนุกกับชีวิตในรั้วโรงเรียนเลย ช่วงนี้เขาเลยใช้เวลากับเพื่อนๆและตั้งใจเรียน โดยเน้นไปที่วิชาภาษาโบราณ แม้การเรียนภาษาโบราณจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ในเมื่อเขาสนใจสิ่งที่เขียนอยู่ในคัมภีร์ศาสตร์ตงเสวียน ทำให้เขาต้องใช้เวลาและความพยายาม ฮานเซินไม่ได้รู้สึกว่ามันคือภารกิจที่ยากหรือสูญเปล่า เขาสงสัยเกี่ยวกับศาสตร์ตงเสวียนจริงๆ วิชาที่ทำให้มนุษย์สามารถข้ามมิติได้ มันเหมือนกับเทพนิยายสำหรับเขา แม้จะเป็นยุคสมัยนี้ที่วิชาต่างก็ได้รับการพัฒนาไปมาก แต่ก็ยังไม่มีกึ่งเทพคนไหนที่จะกล้าบอกว่าตัวเองสามารถข้ามมิติได้
ถ้าเราฝึกวิชาศาสตร์ตงเสวียนได้สำเร็จก็จะไม่มีใครในสหพันธ์ดวงดาวสู้เราได้ เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งเท่ากับตงเสวียนก็ได้ แค่ได้สักครึ่งหนึ่งของเขาก็ดีเกินพอแล้ว ถึงตอนนั้นเราจะเป็นคนที่ไร้เทียมทาน แม้แต่กึ่งเทพก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรา
ทุกครั้งที่หานเซินมีความคิดเช่นนี้เลือดในกายของเขาจะเดือดขึ้นมา ซึ่งมันเป็นแรงกระตุ้นทำให้เขาตั้งใจเรียนวิชาภาษาโบราณมากยิ่งขึ้น โชคดีที่ทุกวันนี้ยีนของมนุษย์พัฒนาไปมากแล้ว มนุษย์แข็งแกร่งและมีร่างกายที่ดีกว่าในอดีต แม้แต่สมองของมนุษย์ยุคนี้ก็ดีกว่าคนรุ่นก่อนๆ ผู้ยังไม่วิวัฒนาการที่มีจีโนพอยต์มากมักจะมีความจำที่ดี ซึ่งหานเซินเป็นคนที่โดดเด่นกว่าใคร มันไม่ยากสำหรับเขาที่จะเรียนให้ได้ดีกว่าคนอื่นๆ มันต้องใช้ความอดทนในการเรียนภาษาโบราณ แต่ถ้าเขาเชี่ยวชาญมาแล้ว เขาจะสามารถอ่านศาสตร์ตงเสวียนเข้าใจได้ ช่วงนี้หานเซินเรียนและใช้ชีวิตสนุกกับเพื่อนๆ โดยที่ไม่ได้เข้าไปล่าใน God Sanctuary เลย เขาจะเข้าไปก็ตอนที่หลินเป้ยเฟิงติดต่อมาว่าได้เนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว เขาก็จะเข้าไปกินแล้วก็กลับมาที่เหยี่ยวดำทันที อีกไม่นานก็จะได้เวลาที่เขาจะเรียนจบแล้ว ในที่สุดแม้หานเซินจะไม่ได้ใช้ความสามารถจริงๆทั้งหมด แต่เขาก็ยังได้อันดับหนึ่งในการสอบและก็ได้ยศพันตรีตอนเรียนจบ แต่ละโรงเรียนจะมีโควต้าที่มอบยศพันตรีให้กับนักเรียนได้แค่ สองสาม คนเท่านั้น ซึ่งพวกเขาต้องเป็นนักเรียนที่ทำคะแนนได้ดีและมีผลงานมากพอ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าดูจากคะแนนสอบและผลงานที่ผ่านๆมาของหานเซิน เขาก็คู่ควรกับยศพันตรีที่โรงเรียนมอบให้ อีก สี่สิบแปด ชั่วโมง เอ ไอ จะตัดสินการมอบหมายงานให้กับเขา พี่หาน ฉันขอโทษ ในตอนที่หานเซินกำลังจะเช็คดูว่า เอ ไอ จัดการให้เขาไปหน่วยงานไหน หวังเหมียนเหมียนก็เข้ามาหาเขาและก้มหัวขอโทษ หานเซินรู้สึกว่าเธอไม่กล้าจะสบตาเขาและเสียงของเธอก็เบาจนเขาแทบจะไม่ได้ยิน
มีอะไรงั้นเหรอ
หานเซินยิ้มและลูบหัวหวังเหมียนเหมียน ถึงหวังเหมียนเหมียนจะอายุยี่สิบปีแล้ว แต่หานเซินก็ยังรู้ว่าเธอยังเป็นสาวน้อย พี่หานฉันขอโทษนะ ฉันขอให้ที่บ้านใช้เส้นสายให้พี่ไปอยู่กองกำลังวอลเฟรม ซึ่งเป็นที่เดียวกับที่ฉันต้องไป โดยไม่ได้ปรึกษาพี่สักคำ พี่หานฉันขอโทษจริงๆนะ หวังเหมียนเหมียนพูดด้วยเสียงที่เบา และใบหน้าของเธอก็แดงก่ำ
นั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนี่นา กองกำลังวอลเฟรมที่เธอไปก็คงต้องเป็นหน่วยงานที่ดีอยู่แล้ว ฉันควรจะขอบคุณเธอด้วยซ้ำ
ฮันเซนพูดและรีบเช็คดูข้อมูลงานที่เขาได้รับมอบหมายจาก เอ ไอ แต่ทว่าข้อมูลที่ปรากฏขึ้นทำให้หานเซินถึงกับต้องประหลาดใจ
นี่เหมียนเหมียน กองกำลังวอร์เฟรมที่เธอพูดถึงน่ะมันเรียกว่าแดฟเน่ใช่ไหม
ฮานเซนดูข้อมูลที่ เอ ไอ แสดงซึ่งมันทำให้เขาประหลาดใจ แดฟเน่ พวกเราควรจะถูกส่งไปที่กองกำลังวอร์เฟรมส่วนกลางนี่ หวังเหมียนเหมียนมองข้อมูลที่ปรากฏขึ้นมาและเธอก็ช็อกกับสิ่งที่เห็น ข้อมูลบอกชัดเจนว่าหานเซินถูกส่งไปรับตำแหน่งคนงานในห้องครัวบนยานรบแดฟเน่ แปลกนะพวกเขาทำพลาดแบบนี้ได้ยังไง หวังเหมียนเหมียนไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอรีบใช้คอมของเธอโทรไปหาใครบางคนทันที ไม่นานหลังจากที่คุยเสร็จเธอก็ทำหน้าแปลกๆ
เป็นฝีมือใครงั้นเหรอ
ฮานเซนถามอย่างสงบ ข้อมูลที่ เอ ไอ แสดงออกมาค่อนข้างแปลก มันไม่ได้บอกเกี่ยวกับสถานที่หรือแม้แต่เบอร์โทรของหน่วยงาน ทุกอย่างที่เขารู้คือเขาต้องไปทำงานในห้องครัวบนยานรบแดฟเน่ พันตรีที่จบจากโรงเรียนทหารชื่อดัง แต่กลับถูกส่งไปทำงานในห้องครัว มันยากที่จะเกิดขึ้น จริงๆ มันก็พอจะเป็นไปได้ในกรณียานรบระดับท็อปของสหพันธ์ดวงดาว แต่ในจำนวนนั้นฮันเซนจำไม่ได้ว่ามีชื่อของแดฟเน่อยู่ด้วย ฮันเซนไม่เชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นหากไม่มีคนเข้ามาแทรกแซง
ฉันก็ไม่รู้ คนที่ฉันขอให้เขาช่วยจัดการให้บอกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะสังกัดของพี่ถูก เอ ไอ ของส่วนกลางตัดสินมันแล้ว ไม่มีใครจะเปลี่ยนแปลงมันได้ ถ้าไม่ใช่ผู้มีอำนาจระดับแนวหน้าของกองทัพน่ะ
หวังเหมียนเหมียนเบิกตากว้าง เธอมองหานเซินและพูดต่อ
พี่หาน พี่ไปขอให้ใครทำเรื่องนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าฉันเป็นคนทำ ฉันก็คงไม่ถามเธอแต่แรกว่านี่เป็นฝีมือใครหรอก
หานเซินครุ่นคิดและถาม
เป็นไปได้ไหมที่จะหาตัวการเรื่องนี้
หวังเหมียนเหมียนส่ายหัวและพูด พวกเราเนี่ยไม่มีอำนาจมากพอที่จะหาคนอยู่เบื้องหลังได้ แต่ยังไงคนที่ทำแบบนี้ได้ก็มีอยู่ไม่มากหรอก
เป็นไปได้ไหมที่กลุ่มสตาร์ลี่อาจจะอยู่เบื้องหลังน่ะ
ฮันเซนถามต่อ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ถึงหนิงจะเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลในกองทัพอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ไม่ได้มีอำนาจมากขนาดนั้น แม้ฉันจะไม่รู้ว่าใครทำนะ แต่ฉันมั่นใจว่าไม่ใช่พวกเขา หวังเหมียนเหมียนพูด
งั้นก็ไม่มีอะไรต้องคิดแล้ว ยังไงจะถูกส่งไปไหนฉันก็ไม่สนอยู่แล้ว ถ้ามีใครต้องการให้ฉันไปที่นั่น ฉันก็ขอไปดูหน่อยก็แล้วกัน
ฮันเซนปล่อยวางเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไงเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคำสั่ง ที่สำคัญเขาเป็นทหารของสหพันธ์ ซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ เขาไม่กังวลว่าจะมีใครมาปองร้ายตัวเอง
แม้แต่คนในครัวยังต้องเป็นระดับพันตรี ชักจะสงสัยแล้วว่าแดฟเน่มันเป็นยานรบแบบไหนกันแน่
ฮันเซนคิด เขายังมีเวลาอีกสามเดือนก่อนจะไปรายงานตัวกับต้นสังกัด ซึ่งก็คือยานรบแดฟเน่ ฮันเซนวางแผนว่าจะใช้เวลาที่มีในการเก็บจีโนพอยต์ขั้นสุดยอดเป็นหลัก มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบหากเขาวิวัฒนาการก่อนที่จะไปบรรจุเข้ากองทัพ ยังดีที่ตอนนี้หานเซินขาด Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกแค่สาม Geno Point ต้องขอบคุณเนื้อที่หลินเป้ยเฟิงเอามาให้ ในช่วงสามเดือนนี้หานเซินสามารถเลือกที่จะอยู่ในเหยี่ยวดำหรือกลับไปบ้านก็ได้ รูมเมทของเขาจัดงานเลี้ยงอำลาร่วมกับหวังเหมียนเหมียนและเพื่อนของเธอ
ทุกคน อนาคตของพวกเราเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ในเส้นทางการยึดครองจักรวาล พวกเราจะพบกันอีกครั้ง ในตอนนั้นฉันหวังว่าพวกนายทุกคนจะยังจำหน้าฉันได้ เพราะส่วนอื่นๆของฉันคงจะเต็มไปด้วยเหรียญกล้าหาญมากมาย
จางหยางกระโดดขึ้นไปบนโต๊ะและพูด เรื่องราวหลังจากนั้นหานเซินแทบจะจำอะไรไม่ได้ เพราะเขาดื่มไปหนักมากเหมือนกับคนอื่นๆ ในตอนสุดท้ายก่อนจะจากกัน พวกเขาโอบกอดกันและก็ร้องเพลงที่ชื่อว่า อนาคตของฉันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แม้ว่าเขาจะสามารถเรียกสติกลับมาได้ด้วยการใช้กายหยก แต่หานเซินเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้น บางครั้งเขาคิดว่าการเมาก็ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ยังไงเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตเขา
ฉันรู้ว่าอนาคตของฉันไม่ใช่ความฝัน ฉันต้องใส่ใจกับมันทุกนาที อนาคตไม่ใช่ความฝัน หัวใจของฉันยังคงเต้นต่อไปด้วยความหวัง ฉันรู้อนาคตของฉันไม่ใช่ความฝัน และฉันต้องใส่ใจกับมันทุกนาที อนาคตไม่ใช่ความฝัน หัวใจของฉันยังคงเต้นต่อไปด้วยความหวัง
เมื่อหานเซินออกจากเหยี่ยวดำ เขาไม่ได้บอกใคร แต่เขาเดินออกที่ประตูโรงเรียนคนเดียว เขาหันกลับไปข้างหลังเพื่อมองสถานที่ที่เขาเรียนและอยู่อาศัยมาสี่ปี แม้แต่หานเซินก็ยังรู้สึกผูกพันกับมัน ความเศร้าที่ต้องออกจากโรงเรียนและความอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัว มันทำให้หานเซินยากที่จะบอกได้ว่าตอนนี้เขามีความสุขหรือว่าเศร้ากันแน่
ชีวิตของเรามันเพิ่งจะเริ่มต้น
หานเซินหันหลังและเดินออกไป เขาเดินไปที่สถานียานอวกาศแล้วก็ขึ้นยานขนส่งอวกาศที่จะพาเขากลับบ้าน
ไม่มีที่ไหนสุขเท่ากับบ้านอีกแล้ว
หานเซินรู้สึกว่าคำพูดนี้เป็นเรื่องจริง เพราะหนึ่งวันที่เขาได้พักผ่อนอยู่บ้าน เขารู้สึกสบายทั้งกายและใจมากที่สุดในรอบปีเลย ได้กินข้าวและพูดคุยกับแม่และน้อง ได้ออกไปเล่นเกมกับซันตันเฟิงบ้างเป็นบางครั้ง หานเซินรู้สึกมีความสุขและผ่อนคลายมาก มีแค่ครอบครัวและเพื่อนไม่กี่คนที่เขาจะรู้สึกผูกพัน ถึงจะจากกันไปนานแค่ไหนก็ตาม เดิมทีหานเซินคิดว่าช่วงนี้ พวกหนิงน่าจะมาเอาเรื่องเขาแต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หานเซินกำลังใช้อคอริปเปอร์เฝ้าดูหนิงเยี่ย และก็ได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่หนิงกำลังทำ หลังจากที่พวกเขารู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของหานเซินและหานจิงจือ ตระกูลหนิงก็ประหลาดใจมาก พวกเขาสืบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติม และก็สั่งห้ามทุกคนไปยุ่งวุ่นวายกับคนตระกูลหาน มันทำให้หานเซินอยากรู้มากขึ้นไปอีกว่าสมัยก่อนหานจิงจือเป็นคนยังไงกันแน่ ทำไมหนิงถึงได้เคารพและเกรงกลัวเขาจนถึงทุกวันนี้ ผู้วิวัฒนาการ สิบสาม คนไม่ใช่หามาได้ง่ายๆ ถึงจะเป็นกลุ่มธุรกิจใหญ่อย่างกลุ่มสตารี่ พวกเขาก็ต้องใช้เงินและความพยายามมหาศาล แม้จะสูญเสียนักสู้ฝีมือดีไป สิบสาม คน แต่เรื่องนั้นไม่ได้ทำให้ตระกูลหนิงคิดเอาเรื่องหานเซินเลย พวกเขายังขอให้ทุกคนอย่าไปเอาเรื่องหานเซิน ซึ่งมันทำให้เขาประหลาดใจมาก แต่อย่างไรก็ตาม มันก็ทำให้เขาสบายใจเรื่องนี้ไปได้ อย่างน้อยๆ เขาก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของครอบครัว ในตอนที่เขาไปล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดใน God Sanctuary เป้าหมายอันดับแรกของหานเซินก็คือนกเพลิงที่อาศัยอยู่ในภูเขาหิมะ ก่อนที่จะไปรายงานตัว หานเซินยังต้องเตรียมการอีกมาก เขายังต้องเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดให้เต็มให้ไวที่สุด ซึ่งหานเซินก็ยังต้องล่ามอนสเตอร์ตัวอื่นนอกจากนกเพลิงด้วย
เจ้านกน้อย ฉันมาหาแกแล้ว
หานเซินขี่ Golden Growler มุ่งหน้าไปยังภูเขาลูกที่มีมอนสเตอร์คล้ายนกฟีนิกซ์อาศัยอยู่อย่างตื่นเต้น ขี่ไปได้สักพัก เมื่อหานเซินมองไปรอบๆ และไม่เห็นคนอยู่ใกล้ๆ หานเซินก็สั่งให้ Golden Growler ขยายขนาดให้ใหญ่ที่สุด และวิ่งด้วยความเร็วที่สูงสุด ซึ่งหานเซินไม่สามารถบรรยายได้ถึงความเร็วของมันได้ แค่ก้าวเดียวมันก็ไปได้ไกลมากกว่า ห้าสิบ เมตรแล้ว หานเซินรู้สึกว่าเจ้า Golden Growler มันเหมือนกับพวกสัตว์ในตำนานในเทพนิยาย ด้วย Golden Growler นั้นทำให้หานเซินมั่นใจว่าเขาสามารถเก็บ Geno Point ขั้นสุดยอดได้ภายใน สาม เดือน ถ้าเกิดเขาไม่มี Golden Growler เขาจะต้องเสียเวลาในการเดินทางเป็นอย่างมาก ภายใต้แสงจันทร์ ทรายสีขาวในทะเลทรายปีศาจดูอ้างว้างและห่อเหี่ยว ตอนนี้หานเซินกำลังนั่งอยู่ข้างกองไฟและย่างบาร์บีคิวเนื้อที่ล่ามาได้ เจ้าเหมียวซึ่งอยู่ในหมู่สัตว์เลี้ยงกำลังนอนอยู่ข้างๆขาของหานเซิน ตาของมันจับจ้องไปที่บาร์บีคิว มันพยายามจะยื่นมือของมันออกไป แต่กระนั้นดูเหมือนว่ามันจะกลัวไฟ ทำให้มันดึงมือกลับมาอย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องรีบหรอกน่า อีกไม่นานมันก็สุกแล้ว
เมื่อเห็นการกระทำของเหมียวหานเซินก็รู้สึกขำ ตอนแรกหานเซินตั้งใจจะมาล่ามอนสเตอร์รูปร่างเหมือนนกฟีนิกซ์ เขาพยายามจะไปตรงจุดที่เขาเคยเจอมันคราวก่อนแล้ว แต่ทว่าครั้งนี้หานเซินกลับไม่พบต้นไม้ที่กลายเป็นถ่านเลยหรืออะไรอื่นที่เขารู้สึกคุ้นเคย เขาจึงต้องตามหาภูเขาหิมะตามความทรงจำ แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ยังหามันไม่เจอ เขาเลยต้องพักก่อน เมื่อบาร์บีคิวสุกได้ที่แล้วหานเซินก็แบ่งให้เหมียวครึ่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังมีความสุขกับอาหาร หานเซินก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงฝีเท้าของสัตว์ขี่ดังมาจากระยะไกล และมันก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ หานเซินเองก็ได้ยินเสียงคนคุยกันด้วย
ไฟ มีไฟอยู่ตรงนั้น เหมือนว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะ
หานเซินมองไปทางนั้นและเห็นสัตว์ขี่สี่ตัวกำลังตรงมาที่เขา บนหลังของสัตว์ขี่เหล่านั้นมีชายสองหญิงสอง ดูจากสัตว์ขี่และชุดเกราะของพวกเขาแล้ว พวกเขาคงไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆ
ยังไงพวกที่กล้าเข้ามาในทะเลทรายปีศาจก็คงจะไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ฮันเซนหันกลับมากินบาร์บีคิวพร้อมกับเหมียวต่อ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงจุดที่หานเซินนั่งกินบาร์บีคิวอยู่ พวกเขาดูตื่นเต้นกันมาก พวกเขาลงจากสัตว์ขี่และเดินเข้ามาหาหานเซิน ชายคิ้วหนาถาม
เพื่อน คุณพอจะแบ่งน้ำขายให้พวกเราได้บ้างไหม
ผู้หญิงอีกสองคนและผู้ชายอีกคนจ้องกระเป๋าใส่น้ำที่อยู่ข้างๆหานเซิน พวกเขาเลียริมฝีปากที่แห้งของพวกเขา มันไม่ยากที่จะหาอาหารกินในทะเลทรายแต่ปัญหาก็คือน้ำ แม้ว่าเลือดของมอนสเตอร์น่าจะใช้แทนกันได้หากจำเป็นจริงๆ แต่มันก็เหมือนกับน้ำทะเล ยิ่งกินมันก็ยิ่งกระหายหนักกว่าเดิม กลุ่มของพวกเขาหลงอยู่ในทะเลทรายปีศาจมาเป็นเดือนแล้ว และนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเจอคน ซึ่งสิ่งแรกที่พวกเขาจะพูดถึงก็ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนอกจากน้ำ พวกเขาทั้งสี่รู้ดีว่าคนธรรมดาธรรมดาคงจะไม่กล้าเข้ามาในทะเลทรายปีศาจแบบนี้แน่ ที่สำคัญพวกเขายังต้องถามทางออกไปจากทะเลทรายนี้ด้วย ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมชายคิ้วหนาที่มีชื่อว่าเจียฉางเฟิงถึงได้พูดกับหานเซินอย่างสุภาพ หานเซินไม่พูดอะไร เขาโยนกระเป๋าใส่น้ำไปให้เจียฉางเฟิงและกินบาร์บีคิวต่อ
ขอบคุณมากครับ
เจียฉางเฟิงรู้สึกดีใจมาก เดิมทีเขาคิดจะจ่ายค่าน้ำให้หานเซิน เพราะน้ำมีความหมายต่อชีวิตของพวกเขามากในตอนที่พวกเขาอยู่ในทะเลทราย เจียฉางเฟิงไม่คิดว่าหานเซินจะใจดีขนาดนี้
อย่าเพิ่งดื่ม
เจียฉางเฟิงเตรียมจะแบ่งให้กับคนอื่นๆ แต่ชายอีกคนหยุดเขาเอาไว้ เขาเอากระดาษทดสอบออกมาและหยดน้ำลงไปเพื่อดูว่ามันมีพิษหรือเปล่า เมื่อพวกเขาเห็นผลการทดสอบซึ่งบอกว่ามันไม่มีพิษ ชายรูปร่างผอมเซียวหลิงเฟิงก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก หลังจากนั้นพวกเขาก็ดื่มมัน
ขอบคุณมาก จะให้พวกเราเรียกคุณว่าอะไรดี
หลังจากที่ดื่มน้ำเสร็จ เซียวหลิงเฟิงก็ถามหานเซิน
หานเซิน
หานเซินตอบในขณะที่กำลังเล่นกับเหมียวที่อยู่บนตัก เซียวหลิงเฟิงพยายามคิดเกี่ยวกับชื่อนี้ ถึงเขาจะรู้สึกคุ้นๆอยู่บ้าง แต่เขาก็จำไม่ได้ว่าเคยได้ยินมาจากที่ไหน เซียวหลิงเฟิงถามต่อ
เพื่อน คุณรู้ไหมว่าพวกเราจะออกจากทะเลทรายนี้ได้ยังไง ถ้าคุณพาพวกเราออกไปได้ผมยินดีจ่ายค่านำทาง เรื่องเงินนะไม่จำเป็นหรอก ผมยังต้องล่ามอนสเตอร์อยู่ที่นี่ ดังนั้นผมเลยนำทางไม่ได้ ถ้าพวกคุณมุ่งหน้าไปที่ทางนั้น พวกคุณจะสามารถออกจากทะเลทรายปีศาจได้ในสามวัน
หานเซินพูดพร้อมกับชี้นิ้วบอกทิศทาง
แต่ถ้าคุณยอมนำทางให้พวกเราผมจะจ่ายให้คุณเป็นวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์นะ
เซียวหลิงเฟิงพูด หานเซินไม่หันไปมองเซียวหลิงเฟิง เขาเอาเนื้อบาร์บีคิวป้อนเหมียว เห็นได้ชัดว่าหานเซินรู้ว่าเซียวหลิงเฟิงกลัวว่าเขาจะบอกทางผิด ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ดูจากท่าทางหานเซินก็พอจะรู้ว่าเซียวหลิงเฟิงเป็นคนที่ขี้ระแวง อย่างไรก็ตามหานเซินไม่สนใจที่จะพูดกับเขา แม้วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์จะมีค่ามาก แต่หานเซินก็ไม่ต้องการเสียเวลาอีก ซึ่งตอนนี้วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับเขาอีกแล้ว เมื่อเห็นหานเซินไม่สนใจ ทั้งเซียวหลิงเฟิงและเจียชางเฟิงก็ดูจะประหลาดใจมาก ผู้หญิงอีกสองคนก็มองมาที่หานเซินเช่นกัน พวกเธอเองก็ไม่อยากเชื่อ ว่าหานเซินจะไม่สนใจวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าเมื่อไหร่วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังเป็นเหมือนกับสมบัติล้ำค่าเสมอ แม้แต่ตัวพวกเขาเองก็ยังไม่สามารถอยู่สงบนิ่งได้แบบหานเซินเมื่ออยู่ต่อหน้าวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่หานเซินต้องทำก็แค่ยอมนำทางให้พวกเขา และเขาก็จะได้รับวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่ดูเหมือนหานเซินไม่สนใจ สีหน้าของหานเซินเหมือนจะแสดงท่าทีดูถูกออกมา ซึ่งมันทำให้พวกเขาถึงกับต้องระวังหานเซินมากขึ้น ชื่อหานเซินนั้นเป็นชื่อที่คนรู้จักกันดีแค่ในหมู่โรงเรียนอาหาร และคนในสตีลอาร์เมอร์ ในหมู่พวกคนมีชื่อเสียงแทบไม่มีใครรู้จักหานเซิน เห็นได้ชัดว่าเซียวหลิงเฟิงและเจียชางเฟิงไม่ได้มาจากสตีลอาร์เมอร์ ทำให้พวกเขาไม่เคยได้ยินชื่อของหานเซิน พวกเขาทั้งสี่คนมองหานเซินตั้งแต่หัวจรดเท้าอยู่สักพัก
เพื่อนคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับกึ่งเทพหมัดเหล็กบ้างไหม
เจียชางเฟิงและเซียวหลิงเฟิงหันมามองหน้ากัน หลังจากนั้นเซียวหลิงเฟิงก็ถามหานเซิน
เจียซือเต๋า
หานเซินมองเซียวหลิงเฟิงด้วยความประหลาดใจ กึ่งเทพหมัดเหล็กเป็นคนที่มีชื่อเสียง เขาเป็นหนึ่งในกึ่งเทพที่มีอายุมากที่สุด ตระกูลเจียเป็นตระกูลที่ได้รับสืบทอดวิชาการต่อสู้ที่โดดเด่นเรื่องหมัด วิชาหมัดเหล็กของเจียว่ากันว่าเป็นหนึ่งในวิชาหมัดที่ดีที่สุด ฮันเซินไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า แต่เจียซือเต๋าก็ใช้วิชาเหล่านั้นจนได้เป็นถึงกึ่งเทพ ซึ่งมันทำให้ตระกูลและวิชาของเขาเป็นที่รู้จักกันไปทั่ว เจียซือเต๋าแม้จะได้เป็นกึ่งเทพ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกเส้นทางการเมืองเหมือนกับคนอื่นๆ แต่เขาเริ่มทำธุรกิจเป็นสถาบันสอนการต่อสู้ ซึ่งมันแตกต่างจากสถาบันเอเรสที่เปิดรับทุกคน สถาบันของเขาจะเรียกให้ถูกจะต้องเรียกว่าสำนัก เพราะว่าเขาจะรับเฉพาะคนจากตระกูลเจียและลูกหลานของคนใหญ่โตเท่านั้น
ชื่อของเขาคือเจียจางเฟิง และเจียซือเต๋าก็คือปู่ของเขา ถ้านำทางให้เราพวกเราจะยอมให้คุณเข้าสำนักหมัดเหล็ก และกึ่งเทพหมัดเหล็กจะเป็นคนถ่ายทอดวิชาให้กับคุณด้วยตัวเอง
เซียวหลิงเฟิงพูดพร้อมกับชี้ไปที่เจียชางเฟิง ก็จบไปแล้วนะคะกับตอนนี้นะคะ ดูเหมือนว่าฮันเซนจะได้พบเอ่อ option ดีๆอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อที่ตอนหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์กำลังใจ แล้วก็ทุกยอด donate เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันตอนต่อไปด้วยนะคะ